และทีนี้เราเข้าประเด็นการเมืองทิ้งท้าย กรณีประชาธิปัตย์เนี่ยไปจี้ไปสะกิดสีข้างนายกปรับครม.เนี่ยตกลงฉลาดมากหรือฉลาดน้อยคุณสุปัน
คือ
มันดูแล้วไม่ค่อยถูกกัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดมาทีนึงแล้วว่า
นะฮะ
ต่อช่วงต่อไปเนี่ยสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคจะทยอยลาออก
ครับ
เพื่อให้เพื่อนที่อยู่อันดับขึ้นไปได้เข้า มาเป็นสส
เออ ครับ
ก็ไม่แตกต่างที่ประชาธิปัตย์ไปสะกิดข้างนายกให้ปรับครม.
เออ
ผมว่าจะบอกว่าคิดน้อยแหมระดับประชาธิปัตย์พรรคการเมืองเก่าแก่ ใช่ไหม
อืม
แต่ผมก็งงเหมือนกันพี่คืออาจจะคิดว่าให้คนอื่นๆได้มีโอกาสได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีบ้าง
อืม อืม ครับ
หรืออาจนี้ด้วยปรามาสนะหรืออาจจะเป็นเทคนิคการระดมทุนผมไม่รู้นะ
อืม เออ <laughs>
ผมไม่รู้นะผมตั้งข้อสังเกตขีดเส้นใต้นะ
เออ อ่ะฮะ
แต่ถ้าปรับตอนนี้นะพูดตรงนะยุ่งใจหา
เออ
มันไม่ใช่แค่ปรับของประชาธิปัตย์นี่พรรคอื่นเขาก็
ครับ อืมอืม
แล้วเดี๋ยวพรรคเล็กมีฤทธิ์อีกอ่ะ
ครับ อืม
พรรคเล็กเขาก็มีฤทธิ์ได้นะตอนนี้ในสถานการณ์การต่อรองการเมืองช่วงรอยต่อแบบเนี้ย
อืม เออฮะ
เนี่ยผมมองประเด็นเนี้ยครับว่า ไม่อยากจะมองว่าคิดไม่ได้หรือว่าคิดน้อยอ่ะ
เออ
ง่ายเอาเป็นว่าคิดง่ายแล้วกันนะ
ครับแต่มีวาระแอบแฝง <laughs> พี่ทวีมองยังไงครับ
ไม่รู้ ผมตั้งข้อสังเกตและขีดเส้นใต้ไว้เฉย
<laughs> พี่ทวี อ่านปะอ่านปฏิญาประชาธิปัตย์ยังไงครับพี่ทวีอยู่ๆทำไมมัน
กลับมองเขาล้ำลึกนะ
ปรับครม.นะฮะ
ผมกลับมองเขาล้ำลึกนะ
ล้ำลึกเหรอฮะ
เพราะอะไรเพราะพื้นเพประชาธิปัตย์เนี่ยคือต้องยอมรับว่า เซียนการเมืองอ่ะ
อืม
นะวันวันนึงเขาไม่ได้คุยเรื่องอะไรเขาคุยแต่ว่าจะวางกลยุทธ์ยังไงอ่ะ
อืม
นะฮะ
สว่างกลยุทธ์ยังไงจะใช้คำไหนด่าเพื่อนให้มันเจ็บ
คือผมพยายามใช้คำพูดที่ค่อนข้างเพราะนะคือกลยุทธ์ยังไงนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่คิดว่างเนี่ยนะคุณนิพนธ์เนี่ยผมเข้าใจว่ามีส่วนได้ดูแลเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นเรื่องของอะไรต่างมา
อืม อืม
ก็การเลือกตั้งใหญ่เนี่ยท้องถิ่นเนี่ยสำคัญ
ครับ
อย่างน้อยสุดเอาโควต้าตัวเองเนี่ยปักธงตรึงไว้ นะ
อืม
ตรึงไว้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าพรรคภูมิใจไทยเขายังอยู่นี่ นะพลังประชารัฐก็ยังมีคนซึ่งอาจจะไม่เลือดเนื้อเชื้อไขก็ตามแต่ก็ยัง
ครับ
ก็เป็นโควต้าพลังประชารัฐอะไรต่างอย่างน้อยสุดเขามาตรึงอะนะหนึ่ง
อ่า
ที่สองเห็นด้วยคุณสุปันคืออาจจะเปิดทางให้คนอื่น อย่างน้อยก็ใช้โควต้าใช้สิทธิ์
อืม
แบบ
อ่าอ่าอ่าระดมทุนอ่าฮะ
นะ ไหนมาเป็นไม่สุดคราวหน้าก็เอ้ย
ครับ อืม
เอาคนอื่นบ้างไหมอะไรคืออย่างรู้สึก ไม่อยากให้โควต้าทิ้งว่าง
อืม
นะและในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นมุมแรงกดดันนายกอะ
ครับ
เพราะว่าก็เห็นด้วยคุณปานคือว่ามันไม่ได้ ผมคิดว่าถ้าหากว่าประชาธิปัตย์ปรับ ถึงแม้นายกบอกว่าปรับเล็กปรับเฉพาะส่วนของใช้ปัดก็ตามเนี่ย
อือฮึ
มีหรือพลังประชารัฐไม่กดดันคนที่อยากจะเป็นหรือคนอยากจะนั่นต่าง ก็ต้องกดดันอยู่ดีผมว่าไป
อืม ครับ
เกณฑ์นี้ออกว่าถ้าขยับตรงนี้แล้วเนี่ย จะมีผลต่อ พรรคใหญ่ในที่เป็นรัฐบาลคือต้องกดดัน
อือฮึ
นะ ต้องกดดันว่าเฮ้ยต้องพลังประชารัฐก็ต้องปรับบ้างนะ
อืม
ขอสักนิดนึงดีเพราะคนที่เป็นรัฐมนตรีส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่คิดหรอกว่าเป็นนานไม่นานเพราะว่าคำว่าอดีตรัฐมนตรีมันเวลาเท่ากัน
อ่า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 ครับ
นะ ผมเป็น7 วันกับคุณสุปันเป็นคุณศักดิ์ชัยเป็น2 ปี
ครับ
อดีตรัฐมนตรีกันน่ะ
อืม
อดีตรัฐมนตรี
อ่า คือ
มีบำนาญนะเดี๋ยวนี้เขามีบำนาญแล้วใช่ไหมสส
แล้ว
สว
เออ เออไม่แน่ใจ
แล้วอย่าง
อ่าฮะ
พรรคประชาธิปัตย์อ่ะอย่างรู้สึกเป็น 3-4 เดือนนี่นะแล้วเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ไอ้ความที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยไปหาเสียงมันดูดีกว่า
อืม อ่าครับ อ่าฮะ ครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยมท2มาแล้วครับกับสสท่านมาแล้วครับมันต่างกันนะ
อืม อืม
ใช่
เมื่อแรงเนี่ยคือพลังประชารัฐจะมีปัญหาแล้วพรรคเล็กก็จะเคลื่อนไหวต่อรอง
อ่า
ถึง เนี่ยมันไอ้ที่บอกว่า
แล้ว แล้วถ้าลุงทำเป็นไม่หือไม่อือเฉยสะกิดก็สะกิดไปอยากปรับก็ปรับไปในเมื่ออยู่กันมาได้ตั้ง5-6 เดือนโดยที่ไม่ต้องปรับอะไรนี่ ผมจะอยู่ไปอีก5 เดือนเพราะว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่มันก็แค่5 เดือนเต็มที่ แล้วจะปรับไปทำไมตรงนี้พี่ทวีหรือพี่คุณสุปันมองไง <laughs> ถ้าคุณประยุทธ์
ถามว่า ทนได้ไหมถูกแย่ทุกวันทุกวันลุงทนได้หรือเปล่า
ครับอืม
คือประวัติศาสตร์การเมืองมันมีอยู่แล้วนะสมัยก่อนนะกฎหมายอะไรไม่ผ่าน
ครับ
ผมไม่แน่ใจยังเหลือกฎหมายสำคัญไหมแต่เมื่อก่อนเนี่ยตีรวนด้วยกันไม่ยกมือให้อย่างเงี้ย
อ่าฮะเออ
แล้วตัวเลขว่าเฮ้ยจะยกมือเท่าไหร่ต้องเท่าไหร่
ยังมีกฎหมายสำคัญอยู่เยอะพี่ทวีแล้วก็เกมเนี้ย
คือไม่
อ๋อ
นะ
ครับอืม
ตีรอยยุบสภา นะ
อืม
ผมถามว่าภูมิใจไทยที่นิ่งๆอยู่ตอนนี้แล้วโควต้ายังเหลืออยู่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องคนที่จะขอว่า พี่หนูต้องหนูบ้างนะฉันบ้างนะผมบ้างนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องมีนะผมว่าอันนี้เป็นที่ปัดล้ำลึก
ครับ
เพราะตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่พูดถึงว่าพรรคตัวเองตอนนี้
เออ
สะเทือนที่สุดคนไหลมา
อ่า ครับ
นะ
อืม
ก็ไม่ได้คือถ้าเกิดว่าผู้สาธิตโกไม่ได้อิจฉาใครแต่ก็ไม่อยากให้ใครได้ดีอ่ะ
อืม
นะ
<laughs>
คือ ถ้าพรรคอัวไม่งั้นก็พรรคลึกก็ต้องมีปัญหาอย่างเงี้ยนะ
เออ
ผมคิดว่า
เออ
แล้วลุง
ครับ
ไม่เลยผมว่าอีก6 เดือนไม่มันนานนะในสถานการณ์อย่าง
เออ
ถ้าโดนปวดทุกวันอย่างหนึ่งเนี่ยต้องปรับ2ไม่ปรับต้องยุบสภา
ครับ
มี2
เออ
ก็
ครับ
ตอนนี้ สิ่งที่กวนใจนายกรัฐมนตรีอยู่คือปรับครม.หรือไม่ปรับกับยุบไม่ยุบเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แต่ไอ้ยุบไม่ยุบเนี่ยมันก็ยังเป็นอาจจะเป็นอาวุธลับของนายกก็ได้นะ
อืม
ก็ประเมิน
ใช่ใช่ใช่
แล้วว่าถ้าปล่อยย้ายพรรคไม่มาเนี่ยลากสุดเทอม
เอออ่าฮะ
ไอ้พวกจะยุบย้ายไม่ได้ไงก็ต้องอยู่
<laughs>
ไอ้ย้ายไม่ได้ก็ต้องอยู่แล้วถามว่าย้ายไม่ได้แล้วต้องอยู่เนี่ยจะลงสมัครไม่ลง
ครับ เออ
ก็ต้องลง
อืม
อันนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ว่าจะออกกันมาไม้ไหนเนี่ยแต่อย่างพี่ทวีบอกอะผมเคยทีนึง
อืม
เขา ขึ้นปราศัย ว่าเขาคืออดีตผู้สมัคร
อืม
ของพรรค ไม่ต้องบอกแล้วว่าพรรคไหน
อืม
ตอนนั้นเราก็ยังทำงานการเมืองให้กับพรรคการเมืองบางพรรคอยู่
อืม
เราก็ไปสังเกตการหาเสียงก็ห้าวเป้งไปกันหลายคนเนี่ยอยู่ในหมู่ชาวบ้าน
อืม
เขากำลังปราศัยพูดแบบนี้ด้วยความมั่นใจมากเขาคืออดีตผู้สมัคร
อืม
ผมก็ยกมือเลยตบมือฉายไฟแบบหนังกลางแปลงเลย
อืม
แล้วตอนที่ท่านสมัครท่านได้ไหมครับว่ะ หากันทั้งวง
<laughs>
คือตอนนั้นมันห้าวเป้งไง
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ทำถ้าเจอแบบนั้นไปทำอะไรไม่
อ่าฮะ
กลัววิ่งออกไม่ทัน
ครับ
มันก็อย่างพี่ทวีบอกมันเป็นเครดิตของเขาไงนักการเมืองก็ถือเป็นเครดิตไง ก็ขนาดแค่เป็นอดีตผู้สมัครเขายังเอาไปหาเสียงแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเขาขึ้นป้ายเขาขึ้นแบบนี้จริงคุณศักดิ์ชัย
เออ เออ
พี่ทวีท่านผู้ชมอดีตผู้สมัคร
เออ ครับ
แล้วเวลาให้ข่าวให้อะไรก็อดีตผู้สมัครอดีตสสเงี้ย
เออ อืม
ใช่ไหมมันก็เป็นอะไรที่มันมองข้ามไม่ได้ครับ
อ่าฮะ <laughs> เอาละครับก็ว่ากัน ตามนี้แล้วก็อยากจะให้คุณสุปันลองเชิญชวนแฟนๆชวนหาเรื่องครับสำหรับกับเสวนาพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะมีเนี่ยเรื่องกราดยิงนะแต่ว่าเราจะมองข้ามไปแล้วเหมือนที่เราคุยไปเนี่ยแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเอาคนที่เชี่ยวชาญเรื่องเด็กแล้วก็สันติวิธี
อืม
แล้วก็เรื่องของมิติความเป็นมนุษย์มาก็คือได้พี่สัมประสิทธิ์คุมประพันธ์
อืม
มาคุยให้ฟัง
อืม
นะครับว่ามันควรจะไปยังไงแล้วก็
ครับ
พี่สัมประสิทธิ์ก็คุยมาส่วนหนึ่งว่าเรื่องมันก็มองแบบเรา ท่านก็มองแบบเราอ่ะมันต้องปฏิรูปทั้งระบบ
ใช่ใช่ใช่
คนที่มีความรู้เรื่องเด็กเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องของความรุนแรงเนี้ยน่าจะมี หลักทางวิชาการมัน
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องตอนที่จะเล่น
อืม อืม
ส่วน ทั่วๆไปนี่ก็คงจะเรื่องการเมืองนี่แหละ
อืม
เรื่อง
น้ำท่วมอีกเนาะ
ยุบสภาแล้วก็เรื่องปรับครม.เรื่องยุบสภายุบไม่ยุบเนี่ย
อืม
นะ
อืม
คุยล่าสุดคุณมนตรีก็ยืนยันว่าต้องยุบ ทางเทคนิคแต่ข้อมูลเชิงข่าวลือเชิงลึกของคุณศักดิ์ชัยก็บอกว่าลากอยู่ครบเทอมพรุ่งนี้ต้องไปวิเคราะห์
อืม เออมาต้องชวนคุณมนตรี กินโต๊ะจีนสักคนละมื้อ
<laughs>